อะไรพี่
หมายความว่าไง
อะไร
ที่ว่าตำรวจจับหมายความว่าไง
เออ
ใช่เลยไม่ไม่ที่ว่าตำรวจจับหมายความว่าไง
แล้วแล้วพี่ทำผมทำอะไรผิดเนี่ย
ไม่แล้วที่บอกตำรวจจับมันหมายความว่าไง
ไม่รู้บอกว่า
หมายความว่าไงตำรวจจับยังหมายว่าไง
ไม่ผมทำอะไรผิด
ที่มึงบอกว่าตำรวจยัดมึงนี่หมายความว่ายังไงไหนพูดสิ
ขอตรวจค้น เขาขอตรวจค้น
เอาถ่ายเลยถ่ายกล้องเลย
ก็ตรวจไงก็ให้ผมให้ตรวจ
ไม่ที่ตำรวจยัดหมายความว่าไง
ผมให้ตรวจให้บัตรให้ดูบัตร
ไม่ที่ตำรวจยัดยัดมึงนี่หมายความว่าไงมึงดูหมิ่นตำรวจได้เนี่ย
ดูหมิ่นอะไรพี่
ฮะ
พูดทำไมเมื่อกี้เนี่ย
มึงพูดทำไมว่าตำรวจจับมึง
เออ
มึงหมายความว่าไงเฮ้ยเฮ้ยหันกล้องมานี่เลยกล้องถ่ายกูเนี่ย
อ่าถ่ายครับ
เนี่ย กูถ่ายอยู่ไม่ต้องกลัว
อ่าถ่ายถ่าย
เออพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ที่ตำรวจจับยามึงหมายความว่าไง
ให้หมิ่นร้ายตำรวจนะมึงอ่ะ
มันหมายความว่าไงเฮ้ยอย่าจะบังกล้องสิ
ไม่ใช่หน้าผม
ที่ตำรวจจับยาหมายความว่าไง
หน้าผม เออไม่มีอะไร
ไม่ไม่ไม่
เออ
หมายความว่าไงที่ตำรวจจับยาหมายความว่าไง ฮะ
พูดยังไงพูดยังไง
พี่ไปจับพม่าดีกว่า
มึงจับมึงนี่
กูจับมือเขา
จับมึงเนี่ย
ข้อหาอะไรพี่
หมิ่นประมาทกูอะ
เขาเขากู
มึงหมิ่นประมาท
ไม่
ตรวจค้น
กู
ข้อข้อหาอะไรพี่
เขาจะไม่ตั้งข้อหาเขาถามมึงเขาเขา
หมิ่นประมาทไง
โอ้
ตรวจค้นมึง
ฮะบอกตำรวจจับยามึงหมายความว่าไง
ก็ผมให้ตรวจแล้วนี่ไง
ไม่กูไม่ตรวจ
เขากูจะตรวจแล้วมึงพูดทำไม
มึงบอกกับตำรวจจับยาหมายความว่าไง
อ้าว